เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยทางสำนักงานคปภ.เนี่ยได้เชิญทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปดูที่หน้าบริเวณไซต์งานที่มันเกิดขึ้นที่ตึกสตง.ถล่มนะครับ แล้วก็เราได้มีโอกาสได้เจอกับผู้บริหารของบริษัทที่ทำการก่อสร้าง เพื่อเราจะขอ ทราบรายชื่อของผู้สูญหายในเวลานี้ พร้อมกับเลขบัตรประชาชน หรือว่าเลขพาสปอร์ตอะไรก็ตามที่สามารถที่จะระบุตัวตนได้ เพื่อธุรกิจประกันภัยแล้วก็คปภ.เนี่ยจะได้มาเตรียมพร้อมรองรับไว้ก่อนว่าเมื่อมีเหตุอันจำเป็นอันคาดไม่ถึงได้เข้าไปดูแล แจ้งให้บริษัทประกันภัยที่รับผิดชอบทราบ เพื่อได้มาดูแลเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยได้ในทันท่วงทีนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับทางคปภ.นะครับได้ร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยได้มีการเปิดศูนย์ช่วยเหลือนะครับออนไลน์โดยขอให้บริษัทประกันภัยที่เกี่ยวข้องนะครับเปิดศูนย์ 24 ชั่วโมง เพื่อไม่ใช่เพียงแค่รับเรื่องร้องเรียนเคลมเท่านั้น ในการตอบคำถามให้กับประชาชน อาจจะมีผู้สงสัยว่าอ้าวกรมธรรม์ของเราคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองเป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะได้แจ้งให้กับประชาชนทราบแล้วก็แนะนำให้กับผู้ประกันภัยทราบว่าต้องดำเนินการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอย่างไรบ้าง นะครับในส่วนที่ ผู้ที่อยู่ในอาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมนะครับที่มีพบรอยแตกรอยร้าวแล้วก็ได้คุยกับทางสมาคมประกันวินาศภัยไทย เพื่อแจ้งไปยังบริษัทสมาชิกว่าให้ร่วมกันหาแนวทางวิธีการที่จะเคลมได้อย่างง่ายๆนะครับแล้วก็เร็วนะครับแล้วก็พยายามแจ้งผู้ประกันภัยทราบนะครับกรณีที่ตึกของเขาเนี่ยร้าวมากๆจำเป็นต้องเข้าอาจจะต้องทุบหรือว่าทำอะไรก็ตามทีเพื่อซ่อมแซมเพื่อป้องกัน เหตุภัยไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้เนี่ยทำได้นะครับทำได้นะครับถ่ายรูปมีการบันทึกเทปมีการอะไรก็ไว้ก็ตามทีเพื่อให้มั่นใจว่าได้ดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะครับว่าทางธุรกิจประกันภัยธุรกิจประกันชีวิตเองเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องนี้มากนะครับ แม้กระทั่งบริษัทประกันชีวิต เราได้ทำหนังสือจากคปภ.ขอความร่วมมือแจ้งไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับขอให้มีความเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์เรื่องต่างๆเหล่านี้ทางสมาคมประกันชีวิตไทยเองได้ประสานไปยังทุกบริษัทประกันชีวิตหากมีการเคลมไม่ว่าจะเป็นการเคลมเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรก็ตามทีนะครับต้องพร้อมจะให้การบริการลูกค้าโดยทันท่วงทีอย่างรวดเร็วที่สุดเพราะนี่เป็นเรื่องที่กระทบความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง นะครับนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ในแง่ของสำนักงานคปภ. 1186 เราเปิด 24 ชั่วโมง นะครับธุรกิจประกันภัยเองก็เช่นกันก็ดำเนินการตามที่คปภ.ขอร้องไปเหมือนกันนะครับท่านสอบถามเข้ามาได้ในเวลานี้ประการที่1สำคัญที่สุดในประชาชนก่อนนะครับท่านตรวจสอบกรมธรรม์ ถ้าเป็นของนิติบุคคลอาคารชุดต่างๆท่านตรวจสอบกรมธรรม์ที่ท่านซื้อไว้ ถ้าเป็น IAR กรมธรรม์ All Risk นะครับอันนั้นมีแน่ๆมีแน่ๆดูเงื่อนไขกรมธรรม์มี deductible ไหมมี sub limit ไหมนะครับหรือยังไม่มั่นใจสอบถามจะเคลมอย่างไรรีบติดต่อบริษัทประกันภัยของท่านนะครับซึ่งเขาพร้อมถ้าไม่ได้ก็มาคปภ.จะประสานไปยังบริษัทประกันภัยต่างๆให้ในเวลานี้ครับถ้าเราจำกันได้เวลามีเกิดน้ำท่วมไม่ว่าบริเวณไหนก็ตามมหาอุทกภัย อะไรก็ตามทีนะครับธุรกิจประกันภัยของเรามีการกำหนดเพื่อให้มันเร็วยิ่งขึ้นน้ำท่วมถึงประตูจ่ายเท่าไหร่น้ำท่วมเลยประตูจ่ายเท่าไหร่อะไรทำนองนี้มิดจ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวธุรกิจประกันวินาศภัยก็จะเร่งไปดำเนินการแนวจัดทำแนวทางโดยเร็วที่สุดแล้วก็แจ้งไปยังคปภ.เพื่อคปภ.จะได้เห็นด้วยแล้วก็ approve เลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ เขาดำเนินการเร่งกันอยู่แล้วในเวลานี้นะครับแต่เนื่องจากอย่างที่เรียนไปหลายครั้งผู้สื่อข่าวสอบถามมาเมื่อวานนี้มากว่า ค่าเสียในภาพรวมเป็นเท่าไหร่ วันนี้มันยังดูเร็วไปสักนิดหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นอะไรบ้างหรือเป็นอะไรมากไปกว่านี้เพราะมันเพิ่งเกิดเหตุไปได้แค่2วันเท่านั้นนะครับ ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเรื่อยๆไปการแจ้ง เคลมเข้ามาคงจะมีในมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเราได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันเสียหายในภาพรวมเป็นเท่าไหร่และเสียหายหน้าตาแบบไหนที่ได้ยินในเวลานี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกร้าว หรือไม่ก็ สิ่งที่ติดตั้งตึงตาปูนผนังลอกอะไรหลุดมาบ้างที่เราทราบในเวลานี้มีลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็เริ่มแจ้งเข้ามาละเราก็ได้ข้อมูลเพียงแค่นี้เมื่อวานได้ข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับวันนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้ได้ข้อมูลแบบไหนเราจะมีการเริ่มออกแบบการเคลมให้มันง่ายและเร็วที่สุดมากยิ่งขึ้นครับเรื่องการประกันภัยเนื่องจากยอมรับว่าภัยที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เรามันอาจจะใหม่มากสำหรับคนไทยนะครับท่านอาจจะไม่รู้จริงๆว่าในกรมธรรม์ของท่านคุ้มครองหรือไม่ นะครับก็ ตรวจสอบกรมธรรม์ถ้าอ่านกรมธรรม์แล้วยังไม่มั่นใจอ่านไม่เจออ่านไม่เห็นนะครับหรือกรมธรรม์หน้าตารางกรมธรรม์อาจจะสูญหายไปนะครับสอบถามไปยังบริษัทประกันภัยที่ท่านทราบ นะครับว่า เนี่ยท่านอยู่บริเวณเนี่ยท่านเลขกรมธรรม์เป็นแบบนี้คุ้มครองหรือไม่คุ้มครองแล้วถ้ามันเกิดเหตุท่านจะเคลมอย่างไร ให้บริษัทประกันภัยให้คำแนะนำท่านแล้วก็ไปเคลมนะครับ คอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยอาคารชุดต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วผู้ประกันภัยผู้อาศัยในห้องชุดจะยังไม่ทราบ เจ้าของคอนโดมิเนียมหรือนิติบุคคลจะทราบ นะครับก็สอบถามไปยังบริษัทประกันภัยได้เลยว่าแนวทางจะทำอย่างไร ได้รับการ สอบถามมาจากนิติบุคคลอาคารชุดหลายที่ว่าเขาแนะนำให้ลูกบ้านใช้คำว่าลูกบ้านแล้วกันนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้นะครับก็ถ่ายรูปไว้ก็ถ่ายไว้ครับแล้วก็ส่งมาให้อาคารชุดต่างๆนิติบุคคลก็จะรวบรวมประกันรวบรวมไปยังบริษัทประกันภัย ถ้าทำอย่างนั้นนะครับรีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับว่าถ้าทำแนวทางแบบนี้นะโอเคไหมนะครับแล้วจะได้เคลมได้ในภายหลังนะครับอาคารออฟฟิศต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องไปกู้แบงก์นะครับดำเนินการสร้างก็จะมีการประกันภัยเรียกว่าการประกันภัย ความเสี่ยงภัยทุกชนิด IAR Industrial All Risk นะครับ อันนั้นนะครับน่าต้องมีความคุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ นะครับ ถ้าเราพบร่องรอยการเสียหายนะครับ ก็รีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับ รีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับ ทางคปภ.จะช่วยดูแลเรื่องการเคลมให้ ถ้ามีปัญหาติดต่อมี 1186 หรือแจ้งคปภ.ได้ครับ เรามีประกันภัยจังหวัดอยู่ทั่วประเทศ ต้องเรียนว่าในวันแรกที่เกิดเหตุขึ้นมาในวันศุกร์นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศนะครับ เราเปิดหมดเลยในเวลานั้นนะครับ เราเปิดรองรับ เรื่องร้องเรียนทุกอย่างหมดเลย แต่ในเราก็พบว่าเรามันก็มาจับให้มันแคบลงแคบลงก็เป็นกทมแล้วก็ภาคเหนือนะตอนนี้ภาคเหนือเราก็ยังทำงานอยู่อย่าง 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อรองรับเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ